อืออือสายโหดครับ
ได้หรอ
อือ
พี่ก๊อตดูพี่ก๊อต
อือ
โหดแท้
พี่ก๊อตขับ
ครึ่งล้ออ่ะ
โอ้ย
<laughs>
พัง
ห่างล้อ
เ
มาแล้วมาแล้ว
แล้วจอดทำไมอ่ะมันมาไม่ได้เหรอหรือว่าอะไร
ความตัวจะมาล่าไง
เผื่อไว้มั้ง เอาเผื่อไว้
ดึงรถถ่ายยูทูบด้วย
ถ่ายออกช่อง YouTube ไหม
ออกครับ
เฮ้ย
เออตามมาเลยครับ
เออ ลงแง่ได้ครับ
เฮ้ยได้ใส่กางเกงในไหมเหมือนมันว่างๆอ่ะเดินถ่ายคลิป
วันว่างๆใส่กางเกงเลยแหละไม่ได้กางเกงในหรอก
ได้ใส่กางเกงในไหมถอดไปเลย
แบบไปนอนถ่ายอย่างนี้นะ ฮะวันว่างๆอ๋ออื่นดันเปิดรถเกียร์จะได้ไม่ต้องเดินอ้อม
ขับมอเตอร์ไซค์
เฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
นะครับใส่บันไดมาแล้วครับเดินมาเดินมา สองพันได้มั้ง
ที่ไม่ลง
ใส่สองพัน
บันไดเอามาใส่ตรงล้อไง ยัดเอาไว้
ฮะที่ไม่ลงโอ้ที่ได้ขับที่ได้ขับคันนั้น แฟนเองหรือเปล่าขับคันที่จมเนี่ย
พี่ก๊อตดอ มีคนจ้างครับผมมาเรียน มันพวกมันอะไร
เอาบันไดยัดเอาเลยครับ ยัดแล้วก็ดึงเฮ้ย
ขายตอนนั้นมันพวกพวกดังเลยสามเดือนเลย ไม่รู้จักมั้ยเออ แฟนพี่นั่นน่ะที่มันขับ ดังของพี่ก๊อตอีก
ของเราไม่ต้องดังหรอกเดี๋ยวชาวบ้าน
มันเสียงแหลมๆน่ะออก แพ้แพ้แพ้ มันจะอยู่ขับแล้วอ่ะ
ขึ้นอยู่เอาบันไดยัด
ผมรู้ต้องผมเลยครับ
ไม่ได้ปีนบันไดเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เนี่ยเราจะช่วยตัวเนี่ยรถเกียร์สามคันเนี่ยก็จะดึงขึ้น
บอกที่มีมาถ่ายอะ
ใช่
ฮะมีมาถ่ายตรงไหน
ไม่มีไม่เคยมาถ่าย
เฮ้ย
ไม่คันที่แกมาถ่ายอ่ะอันนั้นมันเป็นคันคันที่จะมาช่วยเรานี่แหละอีกคันที่ออกไป
เออ
อ๋อ
คันนั้นมันติด
เอาบันไดใส่ ถึง เอาเป็นสูตร ที่
เป็นสูตรของ บอกนะครับ
ฮะ
ไม่ไม่บอกไม่ขอบอกสูตรนะครับ
เฮ้ยไม่ขอบอกสูตร
ดูมันเป็นศูนย์
เร็วๆนะครับ
<laughs> ดีนะจมตอนมืดอย่างงี้ถ้าจมตอนกลางวันเนี่ยไม่ได้งานเลย
แต่สลอนเลยเนาะ
เออไม่ได้งานด้วย
รถจมตอนกลางวันอยู่ก็เอาไปล้างให้มัน แล้วจบหน้ารถเกี่ยวเขาก็จะรับผิดชอบล้างเกี่ยวแต่คนละร้อยประมาณนี้
นะ เฮ้ย ถ้าเป็นพี่ล้างคนเดียวสักห้าหกร้อยไง
เขาไม่เกี่ยวกับเขานั้นเลยบ่
เขาคาแคร์
เออ
ดูนะครับ นั่งรอเธอที่เสมียน
แล้วก็ต้อง
ลา หน้าปกคลิป
ลงไปเลยลงไปเลย
ลงอะไรไม่ได้ใส่ พี่ไม่อยากลงมัน
ก็ค่อยๆกลับไปเก็บ
มันเบื่อน
ทับขาไง
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้อาบน้ำลงอยู่วันนี้อาบน้ำมาแล้ว
ที่อะไรแสงเกงขาจะบอกอะไรที่
นะ ไม่มีตังค์สั่งเอาเงินมา
<laughs> ปิดหน้าหมดแล้วเบื่อมันอ่ะ
ใส่ชุดอะไรครับเนี่ยฮะ
ก็บอกว่าคริสต์มาสไงซื้อให้น้องใหม่
เออเฮ้ยไหนหันหน้าหันเสื้อมาดิ
คริสต์มาส
<coughs> คนเยอะแล้วลงแล้ว
เออคนคนเยอะจริง
เยอะแล้ว
คนคนเยอะจริงแต่ว่า มันมันจะเข้าไปในเหนียวได้
นี่เขาไม่ว่าหรอก
ท้ายไม่ใช่ตอนตอน ไปตอนนั้น ตอนนั้นรอนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวไปดูเลยที่เติมอ่ะ
เฮ้ยทำไมเสื้อแดงไม่ลงไปช่วยอ่ะ ฮะ รถเกี่ยวตัวเองนั่นนี่ รถเสื้อแดงต้องทำอะไรเดี๋ยวเสื้อดำ ลงไปช่วยอ่ะ
เสื้อฟ้าลงไปเลย
พอทีมงานนี้ไปไหนกลับบ้านเลย
ไม่แกไม่ได้
กำลังใจเยอะครับ กำลังใจ บอกแล้วเพื่อนได้อยู่นี่
ตอนแรกมันเหลือแค่นิดเดียวไงแล้วเขาก็กลับบ้านกันแล้ว ว่าจะกลับแบบไปกินข้าวไปอะไรอยู่ แต่รถติดก็ต้องกลับมาใหม่คนก็เลยเยอะ
ยัดได้แค่นั้น แบตเตอรี่ต่ำ
โฟมมาเล่นน้ำทะเลแล้ว
หืม
โฟมมาเล่นน้ำทะเลแล้ว
ไหน
<laughs> ผมเต็มตัวเลย
<laughs>
คนอื่นเขาเพื่อนใส่กางเกงไงไอ้เหี้ยมันก็เลยเพื่อนเพื่อน ใครไปช่วยเขาเอารถไปมันทำไมไม่เปื้อนขนาดนี้
ขึ้นไหมมารอลุ้นกัน กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ลงไปเลยบ้าพอไปล้าง
สามทุ่มกว่า
โอ้ดูรองเท้ารถ
ไหน
ไม่ลง
เออไม่ต้องลงหรอก ใส่ชุดแล้วตุ้มติ๋มจะลงอีก <laughs>
ว่าน้องเขาเนี่ย
เอาบันไดยัดขึ้นเออสุดจัดปลัดออก
โหน้ำแทบล้างตัวได้เหรอ
อุ๊บน้ำล้างตัวสะอาด
ไปข้างแล้วครับแล้วก็จะดึงแล้ว
เดี๋ยวนี้แม่งก็ ไม่ลงทุน ถ้าเป็นรถเกียวอย่างเดียว
ก็เดี๋ยวจะดึงแล้วครับอีกรอบ มาชมว่าจะขึ้นหรือว่า จะร่วง น่าจะขึ้นนะใส่บันไดแล้ว สุดจัดเลยสูตรนี้ <laughs> กำลังใจครับ โอ้โห
อะไร อยากบอก
เอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยลมหนาวมาแล้ว นั่งก่อน หลบลมก่อน โอ้โหหนาวมากครับท่านผู้ชม มืดแล้วหนาว
รู้เรื่องหอนเนาะ
<laughs> โอ้โหนั่นมันดัง
เออ
ไม่อาจจะระบีหรือเปล่า
แกไม่เคยเปลี่ยนเลยแต่ตัวตลอดเปลี่ยนก็เปลี่ยนทีละตัวทีละตัว
ให้มันแตกก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
อืม
ใช้คุ้ม ทำไมดึงข้างขวาอย่างงี้ทำไมดึงตรงกลางไม่ได้ หรือว่ามันดึงได้แบบนี้แบบเดียว
ควาย
อ๋อใครตรงนี้
เดี๋ยวดู
เอาแล้วครับอีกรอบ
เด็กเสิร์ฟหล่อต้องให้ตังค์นะ
จะขึ้นไหม
เด็กเสิร์ฟหล่อก็ให้ทิปค่ะ
อะไรนะ
เด็กเสิร์ฟหล่อ
เด็กอะไรสุดเหรอ
ก็เด็กเสิร์ฟ ข้าวแล้วเดิน
เอาแล้ว ขึ้นไหมขึ้นไหม เออ เฮ้ยขึ้นแล้ว ขึ้นอยู่ เออขึ้นแล้วครับ เฮ้ย ขึ้นแล้ว โอ้แจ๋ว ขึ้นแล้วอุ้ย นี่ครับ
โอ้ย ลุมหรือเปล่า
ได้บ่อเลี้ยงกุ้งเลยครับ ได้บ่อล้างกุ้งเอ้ยได้บ่อเลี้ยงกุ้งอย่างดีครับ <laughs> ขึ้นแล้ว โอเคครับ ก็ เดี๋ยว
รองเท้า
เอาเก็บยังรองเท้าอ่ะ
เดี๋ยวเดินไปเก็บ
ก็ขึ้นแล้วนะครับ เราจะเดินน่าจะเดินกลับ
เดี๋ยวเก็บไปให้เดี๋ยวเก็บไปให้
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเก็บไปให้
ขึ้นแล้วแจ๋วเลย
เดี๋ยวเก็บไปให้รองเท้า เดี๋ยวถือ